วันเวลาไม่เคยรอใคร โอเค แสงไฟที่กำลังมานะฮะ เป็นในส่วนของ 109 กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะครับ โอเค มีตั๋วโดยสาร 109 เต็มตัวขึ้นนะครับ เดี๋ยวตกรถกันนะ โอเค มาแล้วฮะ 109 รถเร็วเที่ยวสุดท้ายของวันนะครับ ที่จอดชุมแสง ใครอยากถ่ายรถไฟถ่ายเลย ผมสนับสนุนเต็มที่เลยนะครับ ใครจะถ่ายรถไฟลง story ลง YouTube ถ่ายเลยนะครับ ผมสนับสนุนเต็มที่นะครับ ถือว่าเป็นการโปรโมทรถไฟ โอเค มาแล้วครับ 109 มีตั๋วเตรียมตัวนะครับ เอาตอนหมายเลขอะไรฮะ 4147 โอเค มีตั๋วเตรียมตัวขึ้นนะครับ รถจอดสนิทขึ้นได้เลยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงกรุณาขบวนรถเพื่อตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย
โอเค มีตั๋ว 109ขึ้นเลยครับ มีเนนน้อยมาด้วยนะครับ
ขบวนรถที่จอดในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถเร็ว
เชิญขึ้นเลยครับเชิญขึ้นเลย
ขบวนที่109รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่
มีตั๋วขึ้นเลยครับ มีตั๋วขึ้นเลย
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่วางแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระนำขึ้นขบวนรถไฟที่เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวตกรถกันนะครับ โอเค เนี่ยเป็นในส่วนของ 109 นะครับ มีตั๋ว 109 ขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวรถจะออกแล้ว นี่เป็นรถเร็วเที่ยวสุดท้ายของวันนะครับ ที่จอดชุมแสง ในทุกๆวันนะครับ โอเค ออกได้ฮะ
ขบวนรถเร็วที่ขบวน109เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
รถจะไปจอดที่สถานี
บางนาตะพานหินพิจิตรเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
บางมูนาคตะพานหินพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมพิราม หนองตมพิชัย ชุมทางบ้านดารา ท่าสักตรอน อุตรดิตถ์ศิลาอาดเด่นชัย บ้านปิ่น แม่เมาะ นครลำปาง ขุนตาลลำพูน และไปสิ้นสุดที่เชียงใหม่นะครับ มาถ่ายทุกวันฮะขบวนเนี้ยไม่ต้องห่วงนะฮะ เพราะว่ามันคือขบวนประจำช่องนะครับ ตอนนี้ 408 เชียงใหม่นครสวรรค์อยู่ที่วังกากแล้วนะครับ รถเสียเวลาเพิ่มอยู่นะฮะตอนนี้ รีบออกไปหลีก 408 ที่วังกากนะครับ ตอนนี้ 408 รอทางอยู่นะครับ โอเค ไปเจอตอน 408 จะล่าช้ากี่นาที บาย